ดีสวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะมันนี่อ่ามีเอื้อยแล้วก็มีป่าแล้วก็มีลุงมาเนาะทุกคนอ้อนก็เลยมาตลาดเนาะเพิ่นบอกว่า อ่าเอื้อยบอกว่าอยากกินต้มปลากับอ่าก้อยปลาฝีมือน้องเคยเพิ่นว่าเนาะทุกคนอ้อนก็เลยเพิ่นโอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นอ้อนก็เลยจะเนาะจะไปซื้อปลานั่นเองทุกคนเนาะในในตลาดบอนเฮานี่แหละเนาะบ่ได้ไกลปานใดเนาะกะที่แรกว่าที่แรกว่ามีโอเข้าบัดนี้เอ้ยบ่มีโอเนาะก็เลย อ่ะก็เลยมาซื้อป้าแล้วก็มาซื้อข้าวสารเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวอีกบ่ปีอาทิตย์ก็สิมีน้องๆเมื่อบานนะสิได้อยู่น้อยเดียวเลยเนาะสิได้อยู่บ่หลายคนแล้วเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยแต่ว่ามื้อนี้จะได้หยังเนาะเพราะว่าจะไปสั่งป้าไว้นะเอาสองโตเนาะปลานิลเอามาก่อยปะทุกคนนี่ผลไม้ก็มีเนาะเต็มเลยมะคุงก็มีไปไปสั่งเขาไว้
อะไรยัง
รอซื่อๆบ่ซื้อของหวานบัวดอกบัวลอยเดี๋ยวไปสั่งเขาไว้ก็ไปสั่งปลาอืมบัวลอยนี่เอาเข่าห้าโลจ้ะเฮ้ยห้าโลหรือหกโลวะหนูสั่งปกติห้าโลได้เนาะโอเคจ้ะห้าโลเดี๋ยวหนูมาเอาเด้อจ้ะโอเคจ้ะไปทุกคนไปสั่งไปสั่งป่ากันเนาะอันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่อ่าสตรอเบอรี่เกิดนมสดคือหลายอย่างเนาะนี่ก็เป็นผักลวกผักหยังน่ากินน่ากินเลยทุกคนกับข้าวในนี่ก็น่ากินทุกอย่างแต่ว่าบอกง่ายๆคืออ่อนอยู่ในนี่ตลอดหั้นนะก็เลย มีการแบบว่า <laughs> มีการแบบเบื่ออาหารเอาเลยยังบ่ค่อยอยากว่าง่ายคือบ่อยากนะเดี๋ยวไปสั่งป้าไว้ก่อนป้าเพิ่นมาบ่ได้มื้อนี้โอ้มีของหวานมีวุ้นนำ
รวมได้ทุกกล่อง
โอ้รวมได้ทุกกล่องให้ไปเอาอันนั้นก่อนป้าก่อนไปสั่งป้าไว้ก่อนอาหารประจำมีป้าอย่างเด้มัน
แต่คนนั้นเดินไปแล้ว
เอ้ยนี่เอาปลานิล
ดูอีกนะแล้วกูเดินกูเดินเข้าหลังบ้าน
ปลานิลก็มีปลานี่ก็มีมีหลายปลาแต่เนาะบ่สองตัวสามตัวหนึ่งอะฮะ
เทียมคือเทียมตัวใหญ่เนาะ
แม่นแม่นคือเถื่อตัวบอกใหญ่มันแบบใหญ่เบิ่มเลยไปไปสั่งป้าไว้เรียบร้อยแล้วก็สั่งเขาไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็สิมาซื้อของอันนี้ส้มผักหอยโอ้มีหอยพร้อมมีเลือดฮะไข่มดแดงเนาะเออแม่นมีไข่มดแดงพร้อมมีอยู่หมักแตงเออย่างอยู่ย่างบ่หลายแต่ก็ก็ทำนั่นแหละเอาผักย่างอีกกินกับกินแต่หมักแตงบ่อ่าแล้วก็หมักพริกพริกสวน ผักติ๋วใช้ผักติ๋วบ่กินกับอาหารบ่
กับก้อยกับลาบ
เออกับก้อย อันนี้ถุงจักบาทจ้ะสิบบาทคือกันเนาะ
ไอ้บ่มัก
มักบ่มักก็เอาอืม <laughs> มีแต่เพิ่นมักนะเอ้ยมานี่ เอายังอีกเอาต้นหอมเด้หอมมันนั่นเด้หอมมันนี่นะเขาเอิ้นเออเอิ้นหอมป่นแฮะท่านละมัดบ่พอมัดแล้ว มัดแล้ว ต้นหอมเขายังอยู่ได้เนาะ
ที่มันจะใกล้นี่แหละ
ฮะ
ย่างบ่ราคา
คายังอยู่
แบบรวมเลย
ต้นหอมบ่คาของเฮายังแล้วก็ใบมะกรูดก็ยัง
อันนี้ย่างหรือบ่
ยังยังบ่หลาย
เอาเพื่อซะซะ
นะเอาเผื่อไปซึ่งว่ามีแต่เอาเลยมากับเจ้านี่เอาโอเคสำนันแล้วเนาะพอแหละเอาหลายหลาย
ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าบาทเนี่ย
อืมสองกล่องสามสิบ
กล่องไหนดีจ้าเลือกกันก่อนเลยค่ะ
ยี่สิบอันนี้แหละ
เลือกได้รวมได้ทุกกล่องเลยจ้า
อันนี้แล้วจ้ะอ่ะใช่อยากกินแบบใด
อะไรดีคะกล่องเดียวยี่สิบสองกล่องสามสิบจ้า
อันนี้เมื่อกี้หนูเอาแบบนี้เนาะ
ยังค่ะยังไม่ได้เมื่อกี้ได้แค่สองอย่าง
เหรอ อ๋อ
มะพร้าวใบเตย
อ๋อมะพร้าวใบเตย
รวมได้ค่ะกล่องไหนได้เลยจ้า
อันนี้ก็เป็นอันนั้นมันน่ากินหมดเลยอะค่ะอันนี้จริงๆมัน
คนละรสจะไม่เหมือนกัน
เออมันมันน่ากินหมดเลย
เอาเออ
เอออันนี้แหละ
ยังก็เอาเอาลวกเออ
บอกมันเป็นตาเสียบเบิดเนี่ยเราขายนะที่ว่าเอาจังไดนี่เป็นตาเสียบเก้าบาทอ่าแล้วแล้วเฮาก็ซื้อมาจนได้นะเนี่ยได้ชมพู่นำเนาะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นสมัครไว้อยู่อยู่อ๋อมาหับพ่อใหญ่อันนั้นแหละมั้งแม่นแม่นละมั้งก็ที่ว่าเราเกิดเราคล้ายๆว่าถือรถยังสักอย่างนี่แหละเออที่ให้เออรถโรงพยาบาลแม่นอะไรเราที่เรานั่งอยู่ในหันโอ้ยฝ่าวยางไปไปนาลีโอ้มาหับเราเห็นว่าให้เออรถโรงพยาบาลคล้ายๆว่าพุ่งเราถือยังสักอย่างนี่แหล้วรถรถเชี่ยวบ่ก็เลยรถเออรถพยาบาลบ่เทิงหานาทีอ่ะน่ะอ๋อบ่เทิงหานาทีอ่ะทุกคนอ้อนย่างตลาดแป๊บเดียวอะมาเลยโอ้กี่อันนั้นน่ะดีคือว่าแล้วพวกเขาอยู่ในเมืองเนาะ เขาอยู่ในเมือง เราเป็นคนโบก วินให้อะไรส่วนมากเราเห็นเห็นเราตลอด อ่าอ้อนก็มาฮอดห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้านี่ก็มื้อนี้ก็บ่มีโอเนาะแต่ว่าอ่าเมื่อวานนี้มีโอเนาะก็เลยบ่ได้ก็ได้ผักมาสามกรัมสิบเนาะแล้วก็ได้ อันนี้มา ชมพู่โลสี่สิบบาท ก็ได้พวกต้นหอมพวกมะพริกพวกมะบวบเนาะ แล้วก็ได้ผักติ๋วมาสิกินกับมาสิเฮ็ดก้อยปลาเนาะแล้วก็ได้ถั่วพูแล้วก็ได้บวบมาเนาะสิให้วันนี้สิให้ป้าฮ่องกงให้กิน <laughs> แล้วก็ของหวานจ้ะทุกคน ทุกคนคะนี่เนี่ยเนี่ยของหวานนี่ อื้อหืออยากบอกเลยว่าบัวลอยนี่สิบบาทเนี่ย บักหลายมันน่ะสิบบาทได้อันนี้ออนเอายี่สิบเนาะ เออเอื้อยได้ยินเอื้อยเพิ่นว่าอืมอย่าลืมเอาของหวานนำเด้อเนาะแล้วก็นี่ อ่า อันนี้เป็น เป็นถั่วดำเนาะถั่วดำจ้ะทุกคน แล้วก็ได้ วุ้นนำเนาะสามสิบบาท อันนี้เก้าบาทเป็นห้าสิบบาทสำหรับซื้อของแล้วก็ได้ข้าวสารเนาะ ได้ข้าวสาร ข้าวสารก็ซื้ออ่าซื้อร้านประจำเนาะทุกคน ซื้อร้านประจำเนาะเพิ่นจะขายโลละสามสิบบาท แต่ว่าแบบว่าเป็นลูกค้าประจำหั้นแหละมั้งเนาะ <coughs> เพิ่นก็เลยลดราคาให้สามสิบสองบาทเนาะออนเอาห้าโลก็ร้อยหกสิบบาทเนาะ แล้วก็ได้ปลานำปลานิลเนาะปลานิลสองโตร้อยสิบห้าบาททั้งหมดทั้งมวลเนาะ อ่า อันนี้ห้าสิบบาท และอันนี้ห้าสิบบาท แล้วก็อันนี้สี่สิบสี่สิบสี่บาท แล้วก็ ถั่วเนาะแล้วก็ผักขะแยงเนาะอยากกินอ่อมก็เลยซื้อถั่วมาแล้วก็ผักกาดเขาเอิ้นผักกาดอิหยัง ผักกาดทางบ้านอ้อนน่ะเอิ้นผักกาดตดเหม็นน่ะทุกคนบ่ฮู้ว่าทางบ้าน พี พี เอฟ ซี เอิ้นผักผักกาดหยังเนี่ย มันสิแบบหืนๆจักหน่อยอะกินกับอันนั้น ไปล้างนี่แหละเนาะทั้งหมดทั้งมวลก็ได้ส่ำนี้มาได้ส่ำนี้มาก่อนแต่ว่ากับข้าวในในตู้เย็นก็ยังมีอยู่เนาะแต่ว่าแบบว่ามีมีอ่าเว้าง่ายคือมีคนกิน มีคนมาเพิ่มนั่นเองนะทุกคนจ้าเนาะมีคนมาเพิ่มนั่นเองก็เลยซื้อมาเผื่อไว้นั่นเองจ้าเนาะป้ากับเอื้อยเพิ่นมาแวะเนาะกับลุงเพิ่นมาแวะก็เลยซื้อกับข้าวจะเฮ็ดกินแลงกันนั่นเองจ้ามื้อนี้ทุกคนจ้าโอเคเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะอ้อนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าอ้อนก็ต้องขอขอบคุณเด้อจ้า พี พี เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้เนาะนี่แหละเนาะทุกคนแรงงานลาวที่อยู่ไทยเนาะอ่า การซื้อเนาะการซื้อการกินก็ คล้ายๆกันแล้วก็คันว่าซื้อหยังมาเฮ็ดกินเองเนาะก็จะประหยัดกว่าแต่ว่าเราก็ต้องซื้อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคันกินหลายๆคนก็ยิ่งประหยัดเนาะคือกับข้าวอาทิตย์หนึ่งอะ มันก็จะออกคนละสามร้อยเนาะ แล้วพอบัดนี้ออกกันคนละสามร้อยแล้วพอแบบว่าเออถ้ามันบ่พอก็เริ่มเพิ่มอ่าเริ่มมาไล่เฉลี่ยอาทิตย์หน้าค่อยหักไปอีกออนก็หักอิหยังประมาณออนก็จกเงินออน แล้วก็ พอเก็บอาทิตย์ต่อไปออนก็อ่าเอาในเงินส่วนรวมนะมาใส่เงินออนเนาะประมาณนั้นเลยเนาะทุกคน ประมาณนี้แหล้วเนาะแรงงานลาวที่อยู่ไทยก็กินแบบสะได้กินแบบสบายๆปูปลาอิหยังก็บ่ได้แพงผักหญ้าลามอิหยังก็บ่ได้แพงเนาะโชคดีอาหลีเนาะทุกคนโอเคจ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ พี พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นอย่างไรกันแหน่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย